นี่ มาแล้ว ปล่อยแม่งแล้วเนี่ยมึงอ่ะ ฮะ ปล่อยทิ้งแม่งแถวนี้ได้ไหม อะไรอ่ะฮะ เอาเอาเลอะเลอะเลอะและเลอะและ จะขึ้นรถอีก ฝนมันตกแถวนี้ โอ้ <coughs> เลอะ อืม จะอึไปเนี่ย ฮะ มานี่ อืม ไม่ไม่ เดี๋ยวไปกิน มันร้อนมัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  เนี่ย คอย ขึ้นมาเนี่ยคอย คอย เอาไป โอ้ ทิ้งแม่งนี่เลย ฮะ อืม โอเคเราเดินทางกันต่อ มันคนหงิดปวดอึมัน